สวัสดีจ้า สวัสดีจ้ะ สวัสดียามค่ำคืนของวันอาทิตย์ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 2 ทุ่มครึ่ง สวีเดนจ้ะ มื้อนี้ไอได้หยังวะติ มื้อนี้ไอได้ตำซั่วค่ะ ตำซั่วใส่ปลาหมึก ใส่ปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกอันเก่านั่นแหละค่ะ ไอต้องรีบกิน เพราะว่า อู้ น้ำลายไอแตก เพราะว่าถ้าบ่กินมื้อนี้รับรองเสียชัวร์ ไอก็มีกระถินค่ะ พันปีอยู่ในช่องฟรีซค่ะ เม็ดกระถิน แล้วก็ใส่มะกอก เผ็ด พี่น้องจ๋า ซิมคำแรก โอ้ เผ็ด <coughs> สิกินได้บ่ ใส่ทั้งพริกกะเหรี่ยง ทั้งพริกแดงจินดา พี่น้องจ๋า ตายคัก และดึก เหลืออีกกำหนึ่งยังไม่ได้กินเลย มันจะเหลือง มันจะเน่าทิ้งแล้วเนี่ย ยังกรอบอยู่จ้ะ อยากกินมือ บ่ได้ตัดเส้นข้าวปุ้น โอ้ หน้าแดง <laughs> เผ็ด <coughs> มื้อนี้ไปเฮ็ดงานบ่ได้แต่งฮอดหน้าจ้ะ ไปแต่เช้า ไปแต่เช้าหลาย ไปฮอดที่ทำงาน ลืมกุญแจล็อกเกอร์ ลืมกางเกงยูนิฟอร์ม ลืมได้ยังไงอะ ลืมกุญแจไม่เท่าไหร่ แต่ลืมยูนิฟอร์มอะ คือใส่แต่เสื้อไปไง กางเกงอะ เอายัดใส่กระเป๋า แล้วที่จำได้ก็คือ เอากางเกงใส่กระเป๋าไปแล้ว จะไปหยิบออกตอนไหน งงมาก พอไปถึงไม่มีกางเกงใส่ เปิดตู้ไม่ได้ ไปเอากรรไกร เอาที่ตัด สาย ยูอะค่ะ จาก security มาตัด เสร็จปุ๊บก็โทรหา แผนกทรัพยากรมนุษย์ <laughs> บอกว่าขอยืมกางเกง เพราะว่าไม่มีกางเกงใส่ทำงาน <laughs> นั่นแหละค่ะ ตลกดี เออเลยวันนี้เออมาก แล้ว ตั้งแต่ทำงานมา 2 ปีกว่าทำงานที่เกียร์ ตัดสายยูไปแล้ว2 รอบ แล้วก็ อีกรอบหนึ่งมันจะเป็นกุญแจแบบที่เป็นรหัสอะตัวนั้นก็คือพังไปแล้วตัวหนึ่ง ตอนนี้คือ แม่กุญแจเสียไปแล้ว3 ตัว ไอ้นะ แวบ แซ่บมาก มะกอกกับบะซุกจ้ะมะกอกดิบ แต่มันเปรี้ยวนะมะกอกมันดิบแต่มันเปรี้ยวอยู่จ้ะ เผ็ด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  มื้ออื่นก็วันจันทร์เนาะพี่น้องก็เฮ็ดงานไอได้หยุดมื้อนึง <laughs> ไอหยุดวันจันทร์ ช่วงนี้ หัว radish เยอะจ้ะอยู่ตลาดแล้วก็อร่อยด้วย มันจะแบบกินง่ายไม่ขื่น ไม่มีอาการขื่นๆขมๆหรือว่าเป็นแบบ กลิ่นฉุน กินมาจนครึ่งนึงแล้วจะลืมแคบหมู แคบหมูมันซื้อจากน้องแอนจ้ะ ไอต้องใส่ถั่ว เพราะว่า ไอบ่อยาก ให้มันถึกน้ำตำบักหุ่งจ้ะมันสิแบบ ย่านมาในนี้มันนิ่ม ก็กรอบแซ่บๆจ้ะ ว่าไปบ่แม่นว่าชมกันเอง มันอร่อยอีหลีจ้ะเพราะว่าไอก็เป็นนักกินนักชิมคนนึง คือกันเลยค่ะ เขาเคย กินเคยชิมมาหลายเจ้า ตั้งแต่อยู่เมืองไทยอยู่เมืองนอกก็ได้ เขาฮู้ว่าตรงไหนแบบใดที่มันแซ่บจากแคบหมู เนี่ยค่ะแคบหมู เซิร์นจ้ะยิบคนละตอนบ่ให้ยิบหลายอย่ามันสิเมิด เสียงฟันกระทบกันกุ๊กกุ๊กกุ๊ก นี่ เสียงนกร้อง ช่วงนี้นกบินกลับมา นกเริ่มบินกลับมาที่สวีเดน กำลังเรียกร้องหาคู่ เรียกร้องหาคู่ นกที่ร้องตอนช่วงกลางคืนก็มีแล้วเริ่มร้องตอนตี 3ตี 4ค่ะไอ้นี่แบบที่ไอช่วงนี้ไอจะนอนแบบนอนไม่เต็มอิ่มเพราะว่า นกมันร้องอ่ะ นะไอก็ตื่นพอฟังเสียงนกแล้วก็พยายามข่มตาให้หลับอีกก็หลับ อย่างเงี้ยค่ะพอนาฬิกาปลุกอีกทีก็ตื่นอีกที I think Fågel สุดยอด อันเดอร์สบอกให้ไออะใส่ ที่อุดหูนอนที่เป็นซิลิโคนนะคะ ไอก็โอ๊ย จะถนัดอยู่เหรอ ฟินมาก อดใจไม่ไหว กินมือ เปลือกมะกอกจ้ะ เนี่ยจ้ะ เปรี้ยวนะจ๊ะ ถึงจะแบบบ่สุกก็เปรี้ยวจ้ะ พอดีไอซื้อมาหลาย ประมาณเดือนที่แล้วไอก็เลยใส่ช่องฟรีซไว้จ้ะ บ่ให้เสีย เหลือแต่ปลาหมึกอันเนี่ย จ่งกับไว้กินทีหลัง คิดฮอดบ้าน คิดฮอดบ้านจ้ะ มื้อเช้าโทรคุยกับพ่อกับแม่ หลานก็เลยถ่ายให้เห็นต้นมะม่วงจ้ะ พ่อบอกว่า หนูมะม่วงมันหล่น พ่อเก็บมะม่วงมากินหวานๆ ก็เลยบอกพ่อว่า เก็บลงมาบ่มเลย เพราะถ้ามันร่วงลงมา มันจะช้ำ มันเป็น ไอจำบ่ได้ตอนไอปลูก ไอปลูกเอง ไอจำบ่ได้ว่าพันธุ์อีหยัง แต่ว่าเวลาที่มันยังบ่แก่ มันจะแบบบ่เปรี้ยวจัดค่ะ มันจะเป็นมันๆ แต่บ่แม่นเขียวเสวย บ่แม่นฟ้าลั่น หรือจะเป็นฟ้าลั่น ไอก็ลืมแล้วเนี่ย แต่ว่าพ่อบอกว่า พ่อกับแม่บอกว่ากินสุกแซ่บแซ่บ ไอก็เลยบอกหลานว่า ถ่ายคลิปมะม่วงมาให้น้าไอหน่อย เดี๋ยวน้าไอจะเอาลง YouTube น้องบีก็เลยจัดให้ ไอปลูกมะม่วง บ่เคยกินมะม่วงที่เจ้าของปลูกเลยจ้ะ <laughs> เพราะไอมานี่ก็ 8 ปีเนาะ ไอปลูกตั้งแต่ปี 2000 เท่าไหร่ เหลือแต่ปลาหมึก พี่น้องจ๋า สไปเบอร์ ตอนใหญ่ๆ ไอกินคำนี้ได้ไปเนาะ ไปแล้วจ้ะ สิพยายามกินให้หมดจ้ะเนี่ย แต่ว่าคลิปมันสิยาวโพด ขอบคุณหลายๆจ้ะ ไปแล้วนะคะ <laughs>